มาดูซิว่าประชาชนได้รับความช่วยเหลืออะไรบ้าง คือกระทรวงพลังงานตอนนี้ประกาศตรึงราคาก๊าซหุงต้มอีก 1 เดือน ตรึงราคาไว้ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น เท่าเดิมเท่าเดิม คือกระทรวงพลังงานเขาก็เคาะแนวทางความช่วยเหลือประชาชนบรรเทาผลกระทบราคาพลังงาน หนึ่งในนั้นก็คือการตรึงราคาขายก๊าซหุงต้มในระดับราคาปัจจุบันไปอีก 1 เดือนค่ะ ทั้งนี้ก็มีการประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่า กบง. ที่มีนายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานที่ประชุม ก็ให้มีมติตรึงราคาขายปลีกก๊าซ LPG หรือก๊าซหุงต้มไว้ที่ 408 บาทต่อขนาดถังน้ำหนัก 15 กิโลกรัม ต่อไปอีก 1 เดือนนะคะ หรือตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม แต่ก่อน 360 นะ ก็ขึ้นมา ขึ้นมาเรื่อยๆ 300 กว่าบาท แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เป็น ณ เวลานี้คุณต้องซื้อ 408 บาทนะคะ นี่ขนาดตรึงไว้แล้วนะ 408 บาท ส่วนมาตรการบรรเทาผลกระทบจากราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นในด้านอื่นๆ เช่น การขอความร่วมมือกับผู้ค้าน้ำมันน่ะนะ แล้วก็คงค่าการตลาดน้ำมันเชื้อเพลิงกลุ่มดีเซลไว้ไม่ให้เกิน 1 บาท 40 สตางค์ต่อลิตร ส่วนก๊าซ NGV สำหรับรถยนต์ทั่วไปให้ปรับขึ้นราคาเพียง 1 บาทต่อกิโลกรัม หรือ 1 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็น 16 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลกรัม อันนี้ต่ำกว่าราคาต้นทุนที่คาดว่าจะอยู่ในช่วง 29-34 บาทต่อกิโลกรัม และให้คงมาตรการช่วยเหลือกลุ่มแท็กซี่ในโครงการ NGV เพื่อลมหายใจเดียวกันของ ปตท. โดยให้สามารถซื้อก๊าซ NGV ได้ในราคาเดิมที่ 13 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นเวลา 3 เดือน คือตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนไปจนถึง 15 ธันวาคมนะคะ แล้วก็ให้ทบทวนประมาณการงบประมาณตามแนวทางการช่วยเหลือค่าไฟฟ้า เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนเป็นเวลา 4 เดือน หรือตั้งแต่งวดค่าไฟฟ้าประจำเดือนกันยายนถึงธันวาคมนะคะ